พี่น้องมาครับ มากินตำบักหุ่งบ้านๆ พี่น้องครับ บักหุ่งบ้านกับป่นกบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบักหอยครับ หอยเชอรี่ บักหอยนาบ้านเฮานะพี่น้องนะ กับผักยั่วๆ เนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวเฮามื้อนี้มีตำมะละกอเนาะพี่น้องเนาะ ป่นกบ แล้วก็บักหอยเชอรี่ แล้วก็ผักนะพี่น้อง กับแกล้มมื้อนี้ มาพี่น้องมา บ่หลายแยกกันนำห่าง หิวข้าวแล้วพี่น้อง ลงมือกินข้าวพี่น้องครับ ไปครับ กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ มาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel อีกเช่นเคยพี่น้องครับ ยามข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ มากัน ไปถ่ายคลิปข้างนอกพี่น้อง ไปต่อนกต่อหนู กลับมาแล้วก็สิมาถ่ายคลิป กิจวัตรประจำวันพี่น้อง โอ้ย ลิ้นกันเลยพี่น้อง มื้อนี้มากินพี่น้องครับ พาพี่น้องมากินข้าวอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา ตั้งกล้อง ขออนุญาตก็สิซุกไปบกมันพี่น้อง ตั้งกล้องให้ดีๆ ครับ ตาเด้อ หมวก หมวกนี่เนาะ มาพี่น้องมา บ่หลายอยากกันห่างพี่น้อง ลงมือเลยครับ กินข้าวแซ่บนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิได้ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ตำบักหุ่งป่นกบ แล้วก็ต้มบักหอยเชอรี่ใหญ่ๆ พี่น้องครับ มาพี่น้อง หอยเชอรี่ใหญ่ๆ นะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง กับแกล้มเฮามื้อนี้ กับแกล้ม กับตำบักหุ่งพี่น้อง ต้มหอย ต้มหอย หอยเฮาเลี้ยงเองพี่น้องครับ มาพี่น้องมา ลงมือกันเลยพี่น้อง บ่หลายใหญ่กันห่างเนาะพี่น้อง ตำบักหุ่งกันนะ ครับ นี่ครับ ผักพี่น้องครับ ผักกะแยงครับพี่น้อง แซ่บๆ ตำบักหุ่ง มาพี่น้องมา มาเด้อพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ กินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บๆ ป่นกบพี่น้อง มาพี่น้องมา กับผักกอผักเกลือ เออ มันแก่ครับผม เอาผักกะแยงพี่น้อง อันนี้ โอ้ น้ำแตกแล้วพี่น้อง น้ำหอยแตก ไข่มันกินได้บ่พี่น้อง มันเมาบ่ มันเมาดอกตี้เนาะ ไข่มันเนี่ยเนาะพี่น้อง นั่นไข่ สาวนี่ก็หายังดอก หอยพี่น้อง หอย หอยเชอรี่ เอาโขกมาจูดไปเถอะเนาะ หอยเชอรี่มันใหญ่พี่น้อง เปิดซ้ำพี่น้อง กล้องเอียงๆ บ่พี่น้อง ผมว่าเนาะพี่น้องเนาะ เหยียบแป๊บนึงพี่น้อง นี่เอียงได้บ่เนี่ย บ่คัก มาพี่น้องมา หอย นั่นหอยแตก หาตากันพี่น้อง หอยเชอ นี่ มันมี ตาบ่เพิ่นว่า ตามัน เป็นพิษบ่จั่งใด กินยาก บ่เห็นจุนอยู่นี่ ไปเร็วพี่น้อง รุดแล้วบ่ โอ้ รุดแล้ว คือบอกหอยนาพี่น้อง บอกหอยเชอรี่ก็ได้กินยากนิดนึง แต่ว่าแซ่บพี่น้อง ลองมึงไข่มันกินได้บ่พี่น้อง บ่เมาบ่ เมาเลยติดนะพี่น้องเนาะ ตำหลายมือแซ่บ ผมไม่ตำหน่อยๆ พี่น้อง มือเลย ของฝากขวาที่ตำ มาตำหลายมือแซ่บเป็นร่วงเบิ่ง ตำหน่อยๆ ร่วงเบิ่ง แซ่บบ่ บ่ว่าก็ได้ที่ตามันพี่น้อง เฮาเฮ็ดสุก เฮาบ่ได้เฮ็ดดิบ ป่นกบตัวละ ครับพี่น้องมา กินป่นกบ เด้อพี่น้องเนาะ อยู่บ้านผู้ใดบ่ทันได้กินป่นกบ มากินป่นกบกันพี่น้อง ป่นกบนาเด้อ ป่นกบ ป่นกบเลี้ยงพี่น้อง กบนา กบถืกพลุมาเด้นี่ เอาพลุไปยิงเหรอ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแบบบ้านๆ พี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอก ใส่บักเอิก แซ่บพี่น้อง ใส่บักกอกเนาะพี่น้อง ตำบักหุ่งก็แซ่บ ผักกะแยงพี่น้อง ผักแพวและผักพร้าว มาหลายมื้อยังกรอบพี่น้อง ผมเอามาแต่เมื่อวานนี่ ยังกรอบแน่ละใบมัน มาแช่น้ำไว้ ผักแพวผักพร้าว ผักพี่น้อง เป็นสุก พี่น้องมา แซ่บกันเด้อพี่น้องนะ ดูหมกเขือ คำเขายำหน่อย อันมืดว่างเขา แม่นบ่พี่น้อง มันจุกมันเหนียว เอาขอกินน้ำเนาะ กินน้ำแน่ พอกินน้ำแน่อยู่นี่ แน่นหนาพออยู่ เช้าเดี๋ยว กินได้หรอ เอาเรื่องนี่จานมึงกิน หมอกเลย ปลากระเสียพี่น้อง กินไปกินมาเมื่อที่เดี๋ยวจำมือตามหน่อยเพื่อ ลองเบิ้งหน่อยพี่น้องว่าตำยังไงมันแซ่บ ตำหลายมันแซ่บ หน่อยมันเข้มแซ่บแม่งคนเบิ้งนี่มืด มันจะตัวมาหุ้งอ่ะหยิบตามที่คำหน่อยกันหน่อยดี หน่อยพี่น้องหน่อยในอ้วนพี่ หน่อยเนี่ยหน่อยหน่อยว่าแพ้พี่น้องเต็ม หาเขาเลี้ยงเองพี่น้อง หน่วยเล็กๆก็เต็ม หน่วยน้อยๆก็เต็ม เต็มดีพี่น้อง ผักอันนี้เขาหมักนี่แบบเบิดซะพี่น้อง ผักกระแยงผักกระแยงนี่ก็ไม่กินแช่ข้าวพี่น้องกินแช่ผมกินบ่ได้บ่ค่อยมัก บันออกชุนๆชิวๆเลย นี่มักพี่น้อง ผักกระเสียด กับปน เอาจกหน้าพี่น้องเนาะ มันก็น้องเนี่ยติดมือ กินได้ไงพี่น้อง ว่าใส่พริกนิดหน่อยมันก็เผ็ดอยู่ ครับ ไปเรียกมาเลย ล้างเนาะ ติดอยู่ มาพี่น้องมา ติดปลาแดก ที่กี้ไว้สิคลำกิน อดบ่ได้พี่น้อง กินคือเก่า ปลาแดกก็เลย อยากนำพี่น้องเฮ็ดเลยนะ ของแซ่บที่นี่ อาหารบ้านเฮาเนาะ ตำบักหุ่งติดปลาแดกมันเลิศเถอะพี่น้อง แซ่บ มันสดกระจับ ต้มบักหอยกันแซ่บ ตำน้ำตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งหมด กัดไปอยู่ แซ่บบักหอยพี่น้อง ตำบักหุ่งบ้านๆ ก็แซ่บบัดนี้ บ่มีจัง ตอนมันหุ้งกับหมดพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ตอนบักกอก กับบักเอิก เว้ย ร้อนเข้าถึงพ่อก็ตื่นหมดมาก็เดี๋ยว หมอบเลยนะ เอาดีเลย พ่อตกใจหมด ก้นกินเขาใช่ไหมเอายี่ไก่กันมาก็เลยพี่น้อง นอนลง เดี๋ยวเปิ้นไปได้ทุกคน เอาพี่น้องมา กินข้าวมื้อนะพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ต้มหอย กับตำบักหุ่ง กับป่นกบ ยุ่งกับกัดไปยุ่งพี่น้องบัด ผักมันก็แก่ โอ้ย เจอผักหยาบไปเรื่อง เจอเอี้ยง หายไป ยังหรอก แกง โอ้ มันได้กระแซ่บแบบนั้นเว้ย หอยนี่พี่น้อง น่ามักเลย ผู้ใดบ่มักหอยเนาะพี่น้องเนาะ มันแซ่บ เรื่องหอยสู้ตาย ของแซ่บ คนมากินหอย แซ่บพี่น้อง ข้าวน้อยลงน้อยลงแม่พี่น้อง จกไปแล้ว กินมันเหนียว ตำบักหุ่งก็หมดพี่น้อง โอ้ย ยุงก็กัด เรื่องกรอบๆ แล้วมัน หอยหมดแล้วบ่ หมดไวแล้ว กินไปกินมาก็อิ่มเป็นพี่น้อง กินข้าวก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมากินข้าวมื้อนี้พี่น้อง มีตำบักหุ่ง มีป่นกบ แล้วก็อาหารบ้านๆ เนาะพี่น้อง มี <coughs> ต้มบักหอยพี่น้อง เป็นกับแกล้มเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แซ่บพี่น้อง กินข้าวก็แซ่บ เหนียวแซ่บนอนหลับเพิ่นว่า บ่เป็นหยังเนาะคนเฮาพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน จนได้แต่อย่าเจ็บอย่าเป็นพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ดีอย่างหนึ่ง มันต้องมาควบคู่กันคนเฮา อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ ทุกคน ไปจั่งซั้น คืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาบ่ว่าหลายแยกกันห่างพี่น้อง ฝากพี่ตอนน้องก็มี มื้อนี้พี่น้อง มีตำบักหุ่ง มีป่นกบ มีต้มบักหอยก็อิ่มเสร็จเป็นเรียบร้อยพี่น้อง ผู้ใดมักเข้ามาเบิ่งช่องหน่อยคนหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพาพี่น้องมากินข้าวก็อิ่มเสร็จไปเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ผู้ใดมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel เนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อ คนหาอยู่หากิน channel ตบไทยเลยภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ channel นี่เป็นภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ครับช่วงนี้ ไปต้อนนก ไปหากินเฮาครับ ไปเป็นบางมื้อพี่น้อง ไปอยู่ ช่วงนี้ก็ร้าน มาคุ้มไปเป็นหมู่แนวสั่นก็พวกเดี๋ยวไปลงคลิปไปต้อนนกกับบ่ได้พี่น้องกินเหี่ยวมื้อนี้พาพี่พาน้องกลับมากินข้าวอยู่บ้านนี่ก็พี่น้องมื้อนี้มามีป่นกบ มีตับบักหุ่งมีต้มบักหอยนะพี่น้องกับผักแกมก็มีผักเกษตร มีผักกระแยงมีผักหยังเคิน ผัก เอ้ยยังลืมผัก ผักนี่แหละเป็นไอ้ไข่ผักตบชวาแม่พี่น้องอยู่น้ำหน้าเพิ่น ผมก็ลืมซื้อซะเฮ้ยสั่งกันเถอะเนาะพี่น้องเนาะเอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์ใต้คลิปมาเนาะเฮ็ดหยังทำหยังเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คำว่า สวัสดีครับ ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามช่องหน่อยคนหาอยู่หากินบ่ว่า ไทยแล้วว่าต่างประเทศลาวพี่น้องเนาะเพื่อนบ้านนำกันเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ขอให้ร่ำร่ำเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ FC ที่เข้ามาติดตามช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ขอให้เห็น นอนหลับก็เห็นมีแต่เงินมีแต่คำมีแต่ทองไหลมาเทมาเนาะพี่น้องเนาะ นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน ฝันก็ให้สามตัวหกตัวให้แดงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วครับ